สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือ Ramindhra Story เรื่องราวของบางกอกมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 รถยนต์มากมายในยามวิกฤตโควิด -19 ระบาด สบายใจครับ อย่าอยู่บ้านเฉยๆงุนงิดเปล่าๆแวะมาที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ 24 มีนาถึง 4 เมษาแวะมาดูกันได้ ถ้าไม่ดูพรุ่งนี้คุณจะคุยใครไม่รู้เรื่อง นี่ยืมคำก็มาพูดนะครับ อย่าลืมนะครับ เจอกันที่งานมอเตอร์โชว์ สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือ Ramindhra Story และนี่คือบูธรถยนต์มาสด้าแน่นอนที่ยืนอยู่ข้างๆรามอินทราคง ต้องมีความหมายมาสด้าสามสาวมาสด้า
บิวค่ะ
ติติค่ะ
ลิซ่าค่ะ เฮ้ย ซาร่าค่ะ
เฮ้ยมีมุกด้วยไหม นี่คือสามสาวนี่คือคนที่ทำให้ข่าวของรถยนต์มาสด้า กระจายอยู่ทั่วสื่อทุกสื่อของประเทศไทยไม่มีสามสาวนี้มาสด้าขาดสีสันแน่นอนแต่นอกจากสามสาวแล้วเรายังมีอีกหนึ่งหนุ่มคือ
หนุ่มหน้ามน
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนโคราช
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันครับ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ รามอินทรา
นี่คือไอ้หนุ่มหน้ามนคนโคราชอุทัยเรืองศักดิ์นี่ก็เป็นอีก
ฮะ ดีครับ
หนึ่งหนุ่มของมาสด้า
ครับ
ข่าวของรถยนต์มาสด้า ไม่หลากหลายแน่นอนถ้าขาดไอ้หนุ่มคนนี้
ทำอะไรเป็นคนส่งข่าว
เป็นคนส่งข่าว แต่ถ้าคนส่งข่าวหายากนะครับส่งข่าวแล้วเขาลงให้
เออ
มีแต่ส่งแล้วลงไหน
ลงขยะ
ลงขยะนะเพราะมาสด้าไม่เคยลงขยะมาสด้าจะเป็นข่าวที่อยู่บนหน้าสื่อตลอด
ครับ
คุณไทยปีนี้ มอเตอร์โชว์
ครับ
มาสด้ามีอะไรมาโชว์
ก็ถือว่าปีนี้ก็เป็นอีกมิติใหม่อีกรูปแบบหนึ่งของ Mazda นะครับ จากปกติที่เรา ไม่เคยมีรถปิกอัพเลยปีนี้ก็มีรถปิกอัพเข้ามาเสริมในตลาดตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าไปได้ดีทีเดียวนะครับ
พอก่อนท่านผู้ชมอย่าให้แนะนำเยอะเรายังมีอีกหนึ่งหนุ่ม
ครับ
อันนั้นหน้าเขายังเฮียหน้าดุ
ครับ
ดุขนาดไหนไปเจอกันดีกว่า
ครับไป
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเฮียหน้าดุจริงไม่ดุเลย สุดหล่อทีเพิ่มพงษ์พันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ให้อุทัยแนะนำไปแล้ว
ครับ
เล่นชิงแนะนำ BT ไปก่อนแล้ว
ครับ
ต้องถามคุณทีว่ามีอะไรอีก
นอกจาก BT
ครับผม
50 นะครับ เราก็มีตัวแต่งนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เราเรียกว่า Black Edition Black Edition นี่คือเอา Aero Kit หรือ Body Kit เนี่ยจากญี่ปุ่นนำเข้ามาเป็น part ของ Mazda
มาด้าสปีด
ดีไซน์แท้ๆเลยของ Mazda Speed นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่น ก็คือ Mazda 2 Mazda 3 แล้วก็ CX-3 ตัว Compact SUV ขนาดเล็กนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เราใช้ชื่อว่า Signature Style Signature Style ก็จะเป็นชุดแต่งที่เพิ่มความหรูหรา มีการออกแบบด้วยโครเมียม และก็โทนสีดำตัดกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสำหรับ CX-30 นะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งอีก 4 รุ่นนะครับ นอกเหนือจากตัว Kensho BT50 ตัวนี้
ท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกอยากเป็นเจ้าของมาสด้าสักคันไหม อยู่เฉยไม่ได้เป็นแต่แค่นั้นไม่พอวันนี้สิ่งที่น่าสนใจของรามอินทราอย่างแนะนำสุดคือ BT ใหม่
ครับ
จริงๆเป็นรถที่ไม่มีใครรู้นี่คือ มองดีๆเหมือน CX-8 แปลงร่าง มันคือ
รถปิกอัพในร่าง
ปิกอัพ
SUV
ใช่ท่านผู้ชมเคยอยากเป็นเจ้าของอย่างนี้ไหม ลองถามคุณทีด้วยว่าทำไมต้องเป็นอยากเป็นเจ้าของ BT
ครับ BT50 ตัวใหม่เนี่ยเรารู้ว่า ความต้องการของคนใช้กระบะปัจจุบันเนี่ยมันคือรถที่ใช้เป็นรถส่วนตัว ใช้บรรทุกบ้างสัมภาระบางอย่างบ้าง แต่มันคือรถที่ใช้รถส่วนตัว แล้วเทรนด์ SUV กำลังจะมา SUV คือความสะดวกสบาย ความหรูหราดีไซน์ แล้วก็ออปชันเทคโนโลยีเพราะฉะนั้น BT50 ก็เลยถูกพัฒนามาด้วยคอนเซปต์ที่เราเรียกว่าเป็นรถปิกอัพสไตล์รถ SUV นะครับแล้ว Mazda เองเนี่ยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ มีรถ SUV ให้เลือกในตลาดมากที่สุด เรามีทั้งหมด 4 รุ่น รุ่นที่ใหญ่ที่สุดคือ CX-8 อย่างที่ณัฐนิตบอกนะครับ CX-8 คือรถ crossover 3 แถว 6 และ 7 ที่นั่งนะครับ ซึ่งมี space มีเทคโนโลยีมีการออกแบบที่ดีนะครับ เราก็เอาคอนเซ็ปต์ตัวนั้นมาพัฒนาคันนี้เป็น BT50 Pickup สไตล์ SUV ครับ
ต้องกลับมาถามไอ้หนุ่มหน้ามน
ครับ
นี่เจ้าของไร่ที่โคราช
<laughs>
BT50 เหมาะสำหรับไปโคราชยังไง
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าณวันนี้นะครับลูกค้าที่ซื้อรถปิกอัพแล้วใช้รถปิกอัพส่วนใหญ่นะครับก็ไปทำกิจกรรมเพื่อที่จะเสริมมูลค่าเพิ่มมูลค่าให้กับ business ของตัวเอง รถปิกอัพ Mazda BT50 เนี่ยครับเป็นเหมือน life partner ที่พาคุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ
ท่านผู้ชมฟังแล้วผมฟังขนาดยืนอยู่ตรงกลางเนี่ย เลือกไม่ถูก ใจหนึ่งก็อยากเป็นเจ้าของไร่แบบเขาอีกใจหนึ่งผมอยากอยู่ในเมือง ท่านผู้ชมเราอยากเป็นเจ้าของมาสด้าแบบไหน
อืม
นั่งอยู่บ้านไม่ได้เป็นหรอก
อืม
ก็ได้แค่ดูทีวีดูอะไรแต่ถ้าอยากเป็นเจ้าของ
ครับ
ลุกขึ้น
อืม
แล้วมางานมอเตอร์โชว์
ครับ
แล้วอย่าเพิ่งแวะบูธไหน
อืม
ต้องแวะบูธมาสด้าคุณอาจจะแวะเสร็จกลับบ้านเลยเพราะ เจอรถที่ถูกใจ
แล้ว
จองเลย
จองเลยแล้วจองคันเดียวไม่เป็นไรผมกลัวคุณต้องจอง2คันปิกอัพ1รถเก๋ง 1ลองดูนะครับว่ารามินดาพูดถูกไหมอย่าเชื่อสองหนุ่มนี้ต้องเชื่อรามินดา
อืม อืม
ลุกจาก ที่นั่งเดี๋ยวนี้แล้วมางานมอเตอร์โชว์แวะบูธมาสด้าสองหนุ่มสองมุม
ครับ ครับ
แนะนำอยู่แล้ว เชื่อไหมครับเชื่อก็ลุกสิครับขอบคุณมากครับ เป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมนี่คือบางเสี้ยวบางส่วนของรถยนต์ในงาน Bangkok International Motorshow ครั้งที่ 42 ภายในงานยังมีรถยนต์อีกมากมายหลายรุ่น อยากเป็นเจ้าของสักคัน อย่านั่งอยู่บ้านแวะมาที่งานแล้วคุณจะได้เป็นของแบบสวยงามและมีความสุขครับ